สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องชายดวงเฮงนะครับ ทุกๆท่านกันเลยเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับนั่นแหละนะครับมาสำหรับในงวดล่าสุดนะก็สูตรนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นสูตรเต็มล่างนะครับ ก็ยังมีในล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะเนี่ยรอบนี้มาตรงๆนะแต่งวดรอบก่อนนี่มาในที่ในตัวกลับนะครับเนาะอ่ะก็มันเยอะหลายตัวนะครับ ก็ลองลองนำไปดูนะครับนำไปตัดกับเลขดับเออถ้าลองนำตัดกับเลขดับงวดนี้นะครับ นั่นแหละนะผมที่คาดไว้เลยนะว่าสูตรมันจะหลุดนะมันก็หลุดจริงๆเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนะครับแล้วเออนั่นแหละ แต่ถ้าลองนำไปจับกันกับในนะครับเลขวิ่งนะเลขเด่นล่างในหลักสิบเนี่ย ที่ผมลงให้ นะ ซึ่งซึ่งซึ่งสามสูตรเนี่ยชนกันในที่ในหกกับเจ็ดนะนั่นแหละมันก็คัดได้นะครับจากที่มันเยอะๆเนาะเออเนี่ย ทั้งสามสูตร มาชนกันนะครับในที่ใน สูตรแรกหกเจ็ดอ่าเนี่ยหกเจ็ด นี่หกเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย สามสูตรชนกันในสองเลขนี้นะครับนั่นแหละอ่าบางท่านก็นำเนี่ย ตัวเด่นเนี่ยมาจับกันกับในชุดนี้ นะครับก็มาตรงๆเลยนะถ้าถ้ามาจับก็จะได้สองสี่หกแปดสิบอ่าได้สิบคู่อ่าก็ยังคัดได้นะครับไปเยอะเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะหรือจะมาแต่สูตรนะครับสูตรล่างเดินดีก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่ไปเข้าบนนะเป็นสูตรล่างนะครับ เนี่ยสูตรนี้ก็เป็นสูตรบนเหมือนกันก็เข้าบนเนาะอ่าสูตรนี้มักจะเป็นในเลขดับนะสูตรนี้ให้เลขตัวไหนมานี่มักจะเป็นเลขดับนั่นแหละที่ผมบอกว่าสูตรลับเนี่ยนะครับมันจะมีสักตัวแหละนะครับในหลักสิบเนี่ยที่มานะครับในเด่นล่างนะเออแต่ก็มาหกนะนะครับ อ่ะโอเคนะครับเนาะก็มีสูตรไหนอีกล่ะที่ลงให้ไปนี่สูตรสามตัวเลยนะครับนี่แหละนะครับสูตรลงงวดแรกนะครับนี่สูตรลงงวดแรกนะเดี๋ยวก็มีสูตรใหม่ให้อีกเออ นี่แหละนะครับลงงวดแรกบางทีมันก็เข้านะครับบางทีมันก็หลุดนะครับเนาะเนี่ยลงให้ก่อนหวยออกเสียได้นะครับน่าจะเป็นสามหรือเป็นสี่เนาะแต่ก็ใกล้เคียงนะครับยังยังเป็นเลขใกล้กับศูนย์อยู่นะครับเออถ้าออกมาตรงๆนี่เออเป็นเรื่องเลยนะครับสูตรนี้สองชุดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังไงตามต่อนะสูตรนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีสูตรใหม่อีกอ่านะครับมีสูตรใหม่ให้ด้วยแต่ถ้ามาจับกันกับในสูตรเก่านี่มันก็นะมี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 ชนเก้านะครับมีชนเก้า นะอีกสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งก็มีมีชนห้า มีชนห้าอาจจะไปล่างเนาะเออนี่แหละนะก็สูตรเก่าๆก็จะมาเปรียบเทียบกัน นะครับ แล้วก็สูตรใหม่อ่ะเดี๋ยวได้ตามกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปถัดไปนะมีสูตรไหนอีก อ่าสูตรนี้นะครับสูตรนี้หลุดแล้วนะครับเนาะสูตรนี้หลุดแล้ว แต่รู้สึกว่าสูตรนี้จะไปออกบนเนาะ นี่ก็ยังมีในเด่นหนึ่งนะครับ เนาะ เป็นสูตรล่างนะครับเนาะเนี่ยลงงวดแรกก็ไปเข้าบนนะลงงวดสองก็มีเด่นในบนเนาะเด่นหนึ่งนะหรือว่าสูตรนี้จะไปบนอ่ะเดี๋ยวได้ตามต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในชุดเต็มล่างนะครับชุดเต็มล่างนะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไปดูเพียงแนวทางนะครับเนาะในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะชุดเต็มๆนะก็ขอให้เข้าขอให้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ อ่าสูตรหาสูตรกันไปดิ อ่ะโอเคนะครับเนาะสูตรนี้นะครับก็จะนำผลในงวดที่แล้วนะครับผลในงวดที่แล้วหวยที่ออกนะครับทั้งหกตัวนะครับมาคำนวณก็จะเป็นในที่ในแปด แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้าล่าง หก ห้านะครับ อ่ะโอเคนะครับเราสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับเราก็จะนำนะครับ ในหลักหมื่นนะครับในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ แล้วก็หลักสิบบนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด นี่แหละครับหาตัวเด่นนะครับในชุดแรกนะครับสี่ตัวชุดแรกนะครับก็จะ ได้นะครับสี่ สองเป็นแปดนะครับ บวกกันเนาะหนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ ห้า เจ็ดเป็นสามสิบห้านะก็จะได้นะครับจะบวกกันนะครับ แปดบวกกับเก้าได้เจ็ดนะเจ็ดบวกกับห้าได้สิบสองนะครับก็ได้สอง เพิ่มแต้มเนาะอ่าสอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเพิ่มไป ได้เด่นห้าตัวนะครับเนาะ ต่อมานะครับในอีกชุดหนึ่งนะ ในชุดที่สองนะครับก็จะเป็น แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้า อ่ะสำหรับในชุดนี้นะครับจะได้เด่นสองตัวเนาะนะครับก็จะเป็นคูณด้วยห้าในหมื่นหลักพันคูณด้วยห้านะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเก้าหลักสิบล่างก็จะคูณด้วยสี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะครับห้า สามเป็นสิบห้าเนาะเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับหก สี่เป็นยี่สิบสี่นะครับ จากบวกกันนะครับก็จะเป็นหนึ่งบวกกับสี่ได้ห้าเนาะ ห้าบวกกับห้าก็จะเป็นศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ถึงตรงนี้เราจะลดแต้มเนาะจากศูนย์เป็นหนึ่ง อ่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเราหาอีกสามตัวนะจะได้ครบห้าตัวของในชุดที่สอง นะครับแปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้า นะครับ ก็หลักร้อยอ่าหลักพันนะครับหลักพันจะคูณสองตัว คูณด้วยเลขคงที่ห้าแล้วก็เก้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหลักร้อยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักสิบล่างหน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า นะครับสาม ห้า สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะ ศูนย์คูณเก้าก็ได้ศูนย์นะครับ หก ห้า สามสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า อ่ะโอเคนะครับก็จะเป็นตัดห้าไปนะครับ เหลือเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์อ่ะก็ได้เจ็ดนะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้มนะครับเจ็ด หก ห้า อ่ะนั่นแหละนะครับเราก็จะได้เด่นแล้วนะครับสำหรับในที่ในทั้งสองชุดนะ อ่ะหก ห้า อ่ะในชุดแรกนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนในชุดที่สองนะครับ ก็จะเอา ศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับชุดเต็มล่างนะก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับงวดที่แล้วหก อ่ะตรงๆเลยนะงวดที่แล้ว นี่หกห้า ในสถิตินะครับก็ยังเข้าต่อเนื่องนะมีงวดนี้ที่หลุดนะแต่งวดนี้ ที่หลุดไปนะครับเนาะ แล้วก็นี่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับล่างเนาะ อ่ะจับคู่นะครับ จะ ก็จะได้คู่ ก็จะมีนะครับในที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ปกตินะครับในในชุดที่สองมันชอบมาในหลักสิบนะครับปกติเนี่ยในงวดที่แล้วเนี่ยก็มาในหลักสิบนะหกเนี่ย หก ห้าเนี่ย เนี่ยเจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สามเนี่ย ชุดที่สองชอบมาในหลักสิบนะครับแต่ผมจับให้แบบเดิมเนาะเอาชุดที่หนึ่งเป็นหลักสิบนะครับแต่ถ้าท่านไหนก็ชอบสลับในชุดที่สองนะเป็นหลักสิบแล้วกันนะครับอ่ะสอง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่มันก็หลายตัวนะครับแต่ถ้าซื้อไปหมดนี้นะครับก็ไม่คุ้มหรอกนะครับเนาะก็หาตัวเด่นมาจับเด้อ ก็ถ้าไปกลับนี่ก็ห้าสิบตัวเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะแต่ถ้ามันออกมาในนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาเด็กสองหัวหาย <laughs> อ่าสี่ห้าหก อ่าหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในศูนย์ก็จะเป็นสองศูนย์เนาะสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง อ่าสองห้า สองห้า สามห้าสี่ห้า ห้าห้าหกห้า สองหกสามหก สี่หกห้าหกหกหกสองเจ็ดสามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดอ่าหกหกได้ไงเนี่ยหกเจ็ดนี่แหละ นะครับ อ่าสองสองหัวสองอ่านี่แหละนะครับเนาะอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับชุดเต็มล่างนะครับชุดเต็มล่างก็เดินดีก็หลายงวดแล้วนะครับก็นั่นแหละที่ผมบอกว่ามันมันเยอะไปซื้อหมดนี้ไม่คุ้มหรอกนะครับก็หาตัวเด่นมาจับนะครับแต่ที่แน่ๆแหละก็ขอให้มีในล่างในตัวเลขนี้แล้วกันนะครับในชุดนี้แล้วกันนะชุดเต็มล่างก็เดี๋ยวในงวดถัดไปเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็เดี๋ยวมาดูเลขดับแล้วกันนะเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะวันนี้มันก็เข้านั่นแหละนะครับเนาะเลขดับนะครับเนาะอ่ะก็สูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปนะครับหรือจะลองนำมาจับกันกับในตรงนี้เนาะ หลักสิบก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับห้าตัวอาจะติดหลักสิบมาหนึ่งตัวนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดในงวดที่แล้วนะ ก็มาหกเนาะ นี่นะแต่ก็ก็มีชนในสูตรนี้ด้วยเนาะ อ่าโอเคนะครับเป็นสูตรเก่าก็ท้ายมาหลายงวดแล้วนะครับ นี่แหละ ส่วนในเลขวิ่ง หน่วยล่างเนี่ยหลักหน่วยล่างเนาะ เนาะเป็นศูนย์นะครับงวดที่แล้วเข้าเนาะเออมันสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่าเนี่ย นะครับเนาะ อ่ะเป็นสูตรเก่าๆนั่นแหละนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับแล้วพบกันใหม่ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างกันเข้ามาเลยกันนะหรือจะเป็นในสูตรหกตัวนะครับเนาะเอออ่ะโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ